สวัสดีค่ะ กุ๊กค่ะ Product Genius Barcelona Motor ค่ะ และวันนี้อยู่กับเจ้าคันนี้ค่ะ ตามกันมาติดๆกับน้องเล็กและพี่ใหญ่ของเขาค่ะ MINI Aceman ค่ะ รถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100%ค่ะ ซึ่งคันนี้มาในตัวถัง 4 ประตู รหัสตัวถัง J05 ค่ะ สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ 118 แรงม้าเลยนะคะ แล้วแรงบิดสูงสุดถึง 330 นิวตันเมตรค่ะทำให้เจ้าคันนี้ค่ะ0ถึง100 ใช้เวลาเพียง 7.1 วินาทีค่ะ และ top speed อยู่ที่ 170 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ สำหรับแบตเตอรี่ของเจ้าคันนี้ค่ะ จุสูงสุดอยู่ที่ 54.2 กิโลวัตต์อาวค่ะ และทำให้คันนี้วิ่งไกลได้ถึง 400 กิโลเลยค่ะ และสำหรับการชาร์จค่ะ รองรับไฟกระแส AC สูงสุดที่ 11 กิโลวัตต์ค่ะ และ DC รองรับสูงสุดถึง 95 กิโลวัตต์เลยค่ะสำหรับ 6 ฟีเจอร์ ฟังก์ชัน และ Benefit ที่มาเพิ่มเติมกับเจ้าคันนี้นะคะ ขออนุญาตไล่กันไปเลยค่ะสำหรับตัวแรกตัว A Adjustment Seat เป็น Electric แล้วนะคะ คันนี้เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเลยค่ะ และสามารถ Memory Seat ฝั่งคนขับได้ รวมถึง Active Seat ค่ะ มีเบาะนวดที่ฝั่งคนขับให้ด้วยค่ะ และต่อมาค่ะ C ในส่วนของ Comfort Access ค่ะ เจ้าคันนี้ใช้ Comfort Access ได้นะคะ โดยสามารถ add ตัวกุญแจค่ะ เป็น Digital Key Plus เข้าไปในโทรศัพท์มือถือ iPhone หรือว่านาฬิกา Apple Watch ได้เลยค่ะ หมดกังวลเรื่องการล้วงกุญแจออกมาแล้วค่ะ เดินเข้าใกล้รถ รถปลดล็อกให้เลย และเดินออกห่างรถล็อกอัตโนมัติเลยค่ะ E ค่ะ Entertainment ถัดมาเลยนะคะสำหรับเครื่องเสียงตัวนี้ Entertainment เขาได้ Harman Kardon Surround Sound System ไปเลยค่ะ ซึ่งได้ Harman Kardon มาไม่พอ ยังมี Subwoofer อยู่ที่หลังรถด้วยนะคะทำให้เครื่องเสียงคันนี้ดีแน่นอนค่ะ ถัดมาค่ะ M ค่ะ Mini Round Screen Display ค่ะ หน้าจอกลางขนาด 9 นิ้วนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับ OS 9 เลยค่ะ ระบบปฏิบัติการตัวปัจจุบันตัวล่าสุด Entertainment จัดเต็มหน้าจอทัชสกรีน OLED ขนาดวงกลมแบบนี้มีแค่ในตัวมินิเท่านั้นนะคะ ถัดมาค่ะ A อีกหนึ่งตัวค่ะ Adaptive Cruise Control with Stop and Go Function ค่ะ ฟังก์ชันช่วยเหลือการขับขี่ค่ะ Keep Lane ล็อกความเร็วค่ะ และขับตามคันหน้าได้จนถึงจุดหยุดนิ่งค่ะสำหรับคันนี้ให้มาเลยไม่ต้อง subscribe เพิ่มค่ะ และสุดท้ายค่ะ N New Design New Space ค่ะสำหรับเจ้าคันนี้ ตัวถังแรกเลยที่มี 4 ประตูสำหรับรถไฟฟ้าพลังงาน 100% Aceman คันนี้ค่ะ นอกจากจะมีประตู 4 ประตู เพิ่มพื้นที่ตอนหลังให้นั่งได้กว้างมากขึ้นนะคะ ตอนหลังสามารถพับเบาะเพื่อจุสัมภาระได้ถึง 1,000 ลิตรค่ะ และห้องโดยสารนะคะยังมีในส่วนของ Panorama Glass Roof ค่ะ ที่สามารถเปิดเพื่อให้ห้องโดยสารดูโปร่งโล่งสบายมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ สำหรับ MINI Aceman คันนี้นะคะ มาให้เลือกถึง 6 สีค่ะ แต่สีและลายแบบนี้นะคะ ไม่ได้มีให้จับจองนะคะ อันนี้เป็นคอลเลกชันพิเศษตกแต่งพิเศษสำหรับเทศกาลฮาโลวีนนี้เท่านั้นค่ะ ใครชื่นชอบสีไหนหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมค่ะ สามารถเข้ามาที่โชว์รูมมินิ Barcelona Motor เชียงใหม่ได้เลยค่ะ หรือว่า add ไลน์เพื่อสอบถามกับน้องที่ปรึกษาการขายได้เลยค่ะ บ๊ายบาย